วันนี้นะพี่ศรีจะมาเจาะน้ำตาลให้ลุงนะคะ วัดค่าน้ำตาลให้ลุงนะคะ นี่ เราก็ใส่แถบมีเครื่องวัดเรียบร้อย พี่ๆเพื่อนๆนี่เครื่องเขาก็จะมีส่งสัญญาณมีสีแดงๆอันนี้คือเราต้องเจาะ พี่ศรีจะทำการเจาะนะคะ ตั้งค่าไว้5นะคะ พี่ศรีก็จะมีเครื่องเจาะนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะใช้มาหลายปีนะคะ เจาะเลย นี่จิ้มลงไป ได้ไหม โอ้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว นี่ แล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะดูค่า นี่มันจะมีแถบ โอ้ นี่ค่ะ มาแล้ว ได้ค่ะ เรามาดูนะคะ ค่าน้ำตาลของ โอ้โห เมื่อวานไปกินอะไรมาเนี่ย 172 ดูสิ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย 172 เห็นชัดๆ